Play Store ว้าว เอาละครับช่วงนี้กลับมานะครับแน่นอนเราอยู่กับสามสาวซุปตา Faye Fang Kaew นะครับวันนี้เขามาเยือนรายการเราเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ที่สำคัญครับจะมาเล่าถึงเขาเรียกว่ารายการที่โอ้โหถล่มทลายมากกับเรตติ้งนะครับแล้วก็ที่สำคัญครับไปเจอภารกิจสุดโหดมานะครับกับภารกิจวิปัสสนานะครับตอนนี้ต้องบอกว่าเป็นตอนที่มีเรตติ้งสูงมากๆด้วย
โอ้โหแรงมาก ครับ แต่ว่า
กามิติดมันเนี้ยจะเป็นยังไงสัปดาห์นี้ตอนสุดท้ายแล้วด้วยครับ
อืม ใช่แล้วสำหรับเออกามิวิปัสสนาแต่ว่ากามิวิปัสสนายังไม่จบครับตอนนี้ครับเขามีอีกหนึ่งตอนใหม่มาแรงแล้วแล้วนะครับผมกับตอนทหารเรือที่รักนั่นเองซึ่งอันนี้นะครับผมหลายๆคนเนี่ยน่าจะรู้อยู่แล้วว่าสำหรับสามตอนเอ่อตอนนี้เนี่ยจะเป็นของสามสาว
อืมอืม ครับ อ๋อ ครับ
Faye Fang Kaew เขาและวันนี้ครับเราจะได้มาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างแน่นอนแต่อย่างที่ทุกคนรู้กันอยู่แล้วพี่ตูน
อื ม อืม ครับ
ถูกต้องครับผมสาวฟางเนี่ยครับคางแตกครับผม
ว่าไงครับ เออ
เออ
วันนี้นะครับผมสามสาวเขาจะมาเปิดใจในภารกิจทหารเรือที่รักกันด้วยครับพี่โดง
ครับ อืม
อืมจะสนุกสนานแค่ไหนครับเดี๋ยววันนี้เราสัมภาษณ์กันแน่นอนแต่ว่าแน่นอนตอนนี้มีเพลงพิเศษด้วยเพลงพิเศษเพลงนี้นะครับจัดขึ้นเฉพาะเพลงเอ่อตอนทหารเรือที่รักกับเพลงนี้เลยฝึกกับพี่ได้ไหมจากสามสาว
ครับ อืม
Faye Fang Kaew พร้อมอยู่แล้วชมกันเลยครับ
ไป
ช่วง Play Show
เลือดของพี่มันสีเขียว แต่ใจเพียวๆของน้องมันสีแดง มันสูบฉีดเต้นแรงรักพี่แก้มแดงเข้าไปเต็มใจ ถึงพี่เป็นแค่พลทหาร แต่ขอยืนกรานว่ารักน้องนั้นยิ่งใหญ่ แต่มันจนที่ใจ ไม่รู้ทำไงให้พี่หันมอง ฝึกแต่รบไม่เคยฝึกรัก ไม่รู้มันหนักมันหนาแค่ไหน ไม่รู้รักมันฝึกอย่างไร ขอร้องพี่ชายมาช่วยฝึกใจให้ที ไปฝึกกับพี่ได้ไหมฝึกให้หัวใจเรามันเต้นพร้อมกัน ให้เราก้าวไปพร้อมกัน ไปสู่วันที่น้องได้ฝันเอาไว้ ไปฝึกกับพี่ได้ไหมฝึกให้หัวใจของเรามันรักกัน เอาเกียรติมารับประกัน ขอยืนยันน้องไม่มีวันเปลี่ยนใจ รั้วของชาติอย่างพี่คนเนี้ยมันรักคนเดียวเท่านั้นไม่เคยมองใคร มันอยากล้อมรั้วหัวใจ ของน้องเอาไว้ด้วยใจของพี่ ฝึกแต่รบไม่เคยฝึกรัก ไม่รู้มันหนักมันหนาแค่ไหน ไม่รู้รักมันฝึกอย่างไร ขอร้องพี่ชายมาช่วยฝึกใจให้ที ไปฝึกกับพี่ได้ไหม ฝึกให้หัวใจเรามันเต้นพร้อมกัน ให้เราก้าวไปพร้อมกัน ไปสู่วันที่น้องได้ฝันเอาไว้ ไปฝึกกับพี่ได้ไหม ฝึกให้หัวใจของเรามันรักกัน เอาเกียรติน้องรับประกัน ขอยืนยันน้องไม่มีวันเปลี่ยนใจ เอาเกียรติน้องรับประกัน ขอยืนยันน้องไม่มีวันเปลี่ยนใจ ไปฝึกกับพี่ได้ไหม ฝึกให้หัวใจเรามันเต้นพร้อมกัน ให้เราก็ไปพร้อมกัน ไปสู่วันที่น้องได้ฝันเอาไว้ ไปฝึกกับพี่ได้ไหม ฝึกให้หัวใจของเรามันรักกัน เอาเกียรติน้องรับประกัน ขอยืนยันน้องไม่มีวันเปลี่ยนใจ น้องรับประกัน ขอยืนยันน้องไม่มีวันเปลี่ยนใจ
และนี่สาวสาวแก้วมาแล้วสวัสดีกันเลยครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับโอ้โห งานนี้พี่โด่งบอกกันเลยครับ เหมือนปรับเปลี่ยนลุคของ Faye Fang Kaew ไปเลยนะ
ครับ
ทหารเรือที่รักมาเป็นแบบโจ๊ะโจ๊ะกันเลยสนุกสนานโจ๊ะโจ๊ะแบบนี้นะ
ใช่
คือเป็นเพลงพิเศษจริงๆ
เออ
ใช่ค่ะเป็น
ค่ะ
เป็นเพลงพิเศษสำหรับตอนนี้เลยใช่ไหมครับ
special มากค่ะใช่เลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
การมิติมันถามหน่อยว่าตอนทหารเรือที่รักเนี่ย ทั้งสามสาวเนี่ยนอกจากมีเพลงนี้มาฝากแฟนๆแล้ว ไปทำภารกิจอะไรกันมาครับ
เริ่มแรกเลยนะคะกับภารกิจที่เราได้ไปทำกันมาเนี่
เออ
ครับ
ยคือเป็นการโหวตจากแฟนๆค่ะคือพี่เนี่ยก็จะให้แฟนๆเนี่ยโหวตมาว่าอยากจะให้
ครับ
Faye Fang Kaew ไปทำอะไร
อืม
อ่าวันแรกเลยที่พี่คามิกาเซ่ใช่ไหมคะเรียกพวกเราไปประชุม แล้วก็บอกว่านี่นะ เดี๋ยวเราจะสามคนจะต้องไปนี่ไปค่ายทหารไปฝึกทหารเฟย์แบบ
อุ้ย เฟย์ไม่ตกใจเหรอทำไมผู้หญิงทำไมเอาผู้หญิงไปฝึกเป็นค่าย
เฮ้ย ตกใจ
ใช่
ทหารไปอยู่ทหาร
ใช่
ตกใจค่ะ
คือตอนแรกเราก็บอกว่า เฮ้ยพี่ล้อเล่น
อ่า
ใช่เฟย์แบบ
แน่ๆแบบแกล้ง
เออ
เฮ้ยสักพักหนึ่งแกล้ง
แน่ๆอย่างเงี้ย
ครับ
แน่ๆเหมือนตอนที่ไปคามิวิปัสสนาใช่ไหม
ค่ะ ใช่
ครับครับ
คะก็มีการเซอร์ไพรส์กัน
อืมอืม
บอกว่าจะไปเล่นโลดโผนปรากฏไปวิปัสสนาคามิ
นึกว่าแบบให้รางวัลเพราะฟางกับเฟย์ตั้งใจ
อืม
ใช่ค่
มาก
อ๋อ
ก็เลยการมิตินมาเลยหลอกว่าจะไปค่ายทหารแต่จริงๆจะพาไปญี่ปุ่น
ะ แต่ความจริงพาไปญี่ปุ่ น
เฮ้ย
หนูก็เตรียมท้องมาแล้วว่า เฮ้ย มันต้องเป็นทริปที่แบบต้องกินแน่ๆ
หนูแบบ
เออ
ต้องแบบว่าซูชิแบบอะไรอย่างงี้
พี่หลอกหนูใช่ไหมอะไร
แล้วคือ
มาเลย
เงี้ย
ตอนแรกนี่จัดกระเป๋าเรียบร้อยรอบินไปญี่ปุ่นเรียบร้อย
อืม
รอบินค่ะ
แล้ว
คืออาจจะเตรียมกับพ่อแม่เราไงว่าแบบ
แบบ
อ่า
ว่าให้แบบว่าเก็บของของเราไว้แล้ว
ใช่
แล้วก็แบบ
อ่า
ใช่
เฮ้ยเรา
อืม
คราวที่แล
ไม่รู้ว่าแบบเฮ้ยไปญี่ปุ่นอะไรอย่างงี้
้ว คือแอบหวังไว้ลึกๆว่าแบบ
ครับ
เซอร์ไพรส์อาจจะมีเซอร์ไพรส์ซ้อน
แกล้งหนูเถอะ
อาจจะมีเซอร์ไพรส์แน่
อยู่
ปกติไม่ชอบโดนแกล้งแต่ครั้งนี้ช่วยแกล้งหนูเถอะอะไรเงี้ย
อ๋อ แกล้งเต็มๆเลย
ครับ
นะครับน้องเฟย์ก็โดนไปแล้วน้องฟางเตรียมใจขนาดไหนในการไปเนี่ยทหารเรือที่รักครั้งนี้ครับ
เออ
ก็จริงๆแล้วพอเฟย์กับแก้วพูดแล้วก็บิวกันเรื่อยๆว่าหลอกตัวเองไปเรื่อยๆว่า
อืมอืม
ใช่
มันคงไม่ใช่ค่ายทหารหรอกเราก็เลย
ครับ
อืม
อืมก็คงไม่มีอะไรหรอกมั้งอย่าง
อืม
อืม
มากไปก็คงเป็นแบบครูฝึกมาเป็นเหมือนแบบลูก
เออ
ฝึกเล็กๆน้อยๆ
เสือที่เล็กๆน้อยๆเราสามคนอะไรอย่างเงี้ย
ไม่แต่ถ้าเกิดดูตามภาพที่ขึ้นอยู่ตอนนี้ไม่น้อยเลยนะ ดูหน้านี่
เหงื่อแตกตาหน้ากัน
ไม่น้อยเลยค่ะ
เนี่ยพี่โด่งเห็นหมอบหมอบคันคานกิ้งกิ้งวิ่ง
ขนาดนี้
คือเราเราไปฝึกกับทหารใหม่จริงๆอะ
ผ่านอะไรก็ไม่รู้
ใช่ค่ะ
เออ
คือให้หนูฝึกกับผู้ชายจริงๆที่เขาร่างกายตรวจร่างกายผ่านมาแล้วกำยำล้ำเลิศอะ
อ่าอ่า
อืมดูดิครับ
แล้ว
คุณแก้วต้องแต่งตัวเป็นทอทหารเลยนะ
แคนจีกันเกิดที่แขนเขา
ตอนทหาร
ทอทหารหญิงเนี่ยดูหน้าตาไม่ค่อยจะอดทนเท่าไหร่เพราะดูหน้าตาเหมือนหวาดระแวง
ครับผม
เนี่ยเออแก้วก็เจอมาเหมือนกันใช่ไหมครับเนี่ย่
ใช
เขาให้ไปอยู่ไปนอนไปกินอยู่นู่นเลยเหรอครับ
ตอนแรก ใช่คือเป็นแบบว่าสองวันหนึ่งคืนแบบเต็มๆ
ใช่ค่ะ
สองวันหนึ่งคืนอืม
เลยค่ะที่แบบว่า นอนก็นอนกับเพื่อนๆทหารด้วยกันค่ะ
เฮ้ย
ครับ
อาบน้ำตักแบบว่าทีละขันปิดขันปิด
ใช่ ห้องน้ำก็แบบอืม แล้วแล้วก็
ขัน
ขนาดนั้นเลย
เออ อุ้ยเป็นตอนที่น่าดูมากเลยนะ
แล้ว ไม่ใช่อะไร
เป็นตอนที่น่าดูมาก
พี่โด่ง
ไม่มีไม่มี
เลย
ดูดูตอนฝึกหรือตอนอะไรครับ
ค่ะในห้องน้ำไม่ได้ถ่าย
ตอนที่ปิดแล้วอาบน้ำปิดแล้วอาบน้ำมันดูน่าดู
ไม่ได้ถ่ายค่ะพี่โด
หน้าออกเกินไปพี่
ปิดปิดนี่
อ้าว
หน้าออก
นกหวีดนะครับ
ไม่ใช่อยากจะดูว่าเขาปฏิบัติภารกิจอะไรกันบ้าง
พี่โด่ง แหวนแหวนแต่งงานอยู่ไหนคะ
อ่า
อยู่นี่ครับผม
อ้า
อ่า
ใช่ไม่คืออยากจะดูเพราะว่าผมเชื่อว่าแฟนๆ Faye Fang Kaew เองก็อยากจะดูตามติดภารกิจสุดโหดนี้ต้องบอกว่าเป็นภารกิจสุดโหด
คือแล้วเรา โหดมาก
ครับ
อืม
โหดมากจริง
เราแทบไม่ได้กินข้าวอ่ะคือ
ข้าวก็ไม่ได้
อืม
ตั้งแต่ไปถึงนะ
กิน
ๆแทบไม่ได้กินเลยค่ะ
เขาปลุกเราลงจากรถนี่คือแบบ
ใช่
โอ้โห
หน้ายังแบบเออเราข้าวเช้าอ่ะ
คือแบบไม่ได้แต่งหน้าด้วย
หน้า
เออ
สดมากมาจากกรุงเทพใช่ไหมคะ
สดจริงๆอ่ะ
ค่ะ
ก็ตีตัวนอนยาวเลยไปถึงคิดว่าเออคงจะมีเวลาให้เตรียมตัว
คือลืม
อืม
เออ
แป๊บนึงปรากฏยังไม่ทันตื่นเลย
ใช่
ปิดเลย
เอ้าเร็วเพื่อนเขารออยู่เนี่ย
เพื่อนทหารรออยู่
โอ้
หนูก็แบบ
อ่า
มาก็ช้าแล้วทำไมยังไม่ลงมาอีกแล้วก็เฟยก็หันไปเอ๊ะเรามีเพื่อนด้วยเหรอ
โอ้นี่ไง เออนั่นน่ะสิ
เขาเรียกเราเหรออะไรเงี้ย
เรามากันสามคนนี่นะ
เรามากันสามคนเรามีเพื่อน
ครับ
บอกไหนเพื่อนอ่ะ
ด้วยเหรอ
เออ
พี่โด่งฮะจะถือว่าโหดมากเลยนะ
ก็แบบโอ้น่ากลัวมาก
ใช่ไงไม่ได้เตรียมตัว
ถึงขั้นไม่ต้องกินข้าวเนี่ยฟางอยู่ได้อะฮะ
แทบจะไม่ได้เลยค่ะหมายความ
วะ
อืม
ว่าไงคะตูน
ไม่
คือเขาเขาจะให้กินแล้วแบบเสียงช้อนมันดังนิดนึงก็หยุด
พี่ตูนนี่ก็พูดเกินไป
เออ
แล้วก็ยืนกินข้าว
โอ้โห
โอ
หยุด
โอ้โห
้
มุดใต้โต๊ะกินข้าว
เฮ้ยมีวุฒิใต้
ซึ่ง
โห
โต๊ะ
กำลังจะแกะมีปลาไงกำลังจะ
เอ้ย
อ่า
แกะปลากินหมดเวลาอ้าว
อ้าวหมดเวลาอดกิน
อ้าวอดกินอีก
ไม่ได้กิน
อดกินใช
ใช่ว่ากิน
มันโหดจริงๆ
หันไป
่
นะเนี่ย
หันไปข้างๆเขาหมดไปครึ่งจานแล้วเขาบอก
โหดมาก
ครับ
เขาพี่ทหารก็มากระซิบว่าเวลาที่มีมีกับข้าวมีปลากับผัดผักอ่ะ
อ่า
โอ
รีบโซย้ผัดผักกับข้าวเลยเพราะว่าแกะมัวแต่แกะปลาก็จะไม่ทัน
ไม่ทัน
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 ใช่เพราะว่า
อ๋อ
อืม
บางทีมีเวลาให้ห้าวิอย่างเงี้ยอะไรจะ
ครับ
ใช่
เกิดขึ้นเกิดขึ้นได้
กินข้าวห้าวินี่นะครับ
คือเสียงดังปุ๊บเขาก็แบบให้หยุดกิน
ใช่
โอ
เลย
ทุกอย่างสามารถเกิดขึ้นได้เพ้ราะฉะนั้นต้องรีบที่สุดค่ะ
เวลาทานข้าวให้สามนาที
ใช่ค่ะ
วันนี้กามิโหดจริงๆ
ครับ
เราก็พลาดไป
นะ
คือโหดมาก
แล้วค่ะหนึ่งมื้อ
นี่ไม่ใช่แค่สามสาวถ้าพวกเราไปเรายังไม่ได้กินเลยนะห้าวิใครจะไปกินทัน
ยังโหดไม่พอ อุ้ย ผมไปผมก็ปีนออกตั้งแต่ชั่วโมงแรกแล้วล่ะครับผมไม่น่าอยู่
อย่าอย่าพูดงั้นครับผมผมต้องไปจับใบดำใบแดงเมษานี้
เออ
ไม่คุณรอดพี่ตูน
เฮ้ย
อะไรครับ
ความสูงคุณไม่ถึงอยู่แล้ว
เออ
คุณไม่ต้องห่วงเรื่องนั้น
ก็ไปจริงๆถ้าวันนั้นความสูงผมต่ำกว่านี้สิบเซนผมจะดีใจมากเลยนะจริงๆ
แต่ว่ากลับมาพูดหนึ่งเรื่องดีกว่าครับที่หลายๆคนเนี่ยอยากจะถามครับสำหรับสาวฟางได้ข่าวว่าโอ้โหอุบัติเหตุมาคางแตกเลย
อืม
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างตอนนั้นเล่าสักนิดนึง
ไปปีนป่ายอะไรมาคะ
คือจริงๆแล้วมันเป็นกิจกรรมในการสร้างความเขาเรียกว่าทดสอบตัวเอง
อ่าทดสอบความ
ครับ
อืม
ความกล้าของหัวใจ
ใช่ค่ะ
อืม
เออ
เราก็เฮ้ย ว่าจะไม่กล้าแล้วเชียว
อืมอืม
ว่าจะไม่กล้า
อะไรเงี้ย จะบอกว่าฟังก้าวเท้าเป็นกระโดดจากที่สูงค่ะ
ครับ
ครับ
เฟย์ก็กระโดดไปก่อนเนี่ย
มันคล้ายเป็นหอสูงไหม
อ่า
ใช่ค่ะ
ใช่เหมือนโดดหอค่ะ
คือเฟย์เนี่ยก็ที่กระโดดก่อนนี่ก็ไม่ได้อยากกระโดดนะหมายถึงว่าแบบความรู้สึกตอนแรกเราเออโอเคเหมือนบอกมาเออไปกระโดดจากที่สูงก็ยังโอเคนะพอไป
อืม เออ ครับ
อ่า
ถึงปั๊บเรายืนนะตรงนั้นแล้วมองลงไปข้างล่างแล้วแบบเฮ้ยนี่มัน
ประมาณประมาณตึกกี่ชั้น
กี่ชั้น
สามสิบสี่ฟุต
คือสามสิบสี่ฟุตบอกว่าไม่ใช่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 ความสูงที่สูงมากแต่เป็นแบบ
ประมาณสามสี่ชั้นได้ไหม
ใช่สามสี่ชั้น
แต่เป็นระดับที่ทำให้เราเนี่ยรู้สึกกลัวมาก
เสียวหวาดเสียว
ใช่
ที่สุดใช
ด้วย
เป็นระดับที่มนุษย์เสี่ยวมากที่สุดค่ะ
่
อืมแล้วเฟย์ทำไงเฟย์ตัดสินใจว่าหนูไม่กระโดดนะคะ
ใช่ค่ะ
หนู
เฮ้ยเฮ้ยเออเออ
นี่คือเรื่องจริง
เออ
อันนี้ตกใจจริง
เออ นี่ไง
อันนี้ตกใจจริง
นี่คือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นในรายการการมิติมัน
ใช่ โดนอย่างนั้นเลยค่ะ
คือเฟย์ยังไม่ทันได้เตรียมใจเลยฟางนี่กระทืบน้องลงมา
ไม่ใช่ฟาง
อ๋อแล้วไม่ใช่ฟางไม่ใช่ฟาง
ฟางยังเกาะเกาะ
คนอื่นคนอื่นครับ
เออเออ
บาอยู่เลยค่ะกลัวโดนคนต่อไป
คือถ้าเราก็แบบเตรียมตัวอยู่ใช่ไหมแต่เราก็
เตรียมตัว
ครับ
เฮ้ยกล้าดีหรือไม่กล้าดีจะยังไงเอ้ยไม่เอาได้ไหมคือแบบ
เอ้ยจะลงหรือไม่ลงดี มาละ
ว่าแล้วแล้วแบบอย่างนั้นเลยเมื่อกี้เลย
เฮ้ยเฟย์
อ่า
ตกใจ
นี่นายทหารทำไมทำกับ Faye Fang Kaew ได้อย่างเงี้ยเนี่ย
คือไม่รู้ด้วยว่า
ทนไม่ได้จริงๆเลยครับผมแต่ก็ล่วงลงไป
ก็ล่วงค่ะล่วงลงไป
ล่วงลงไปด้านล่างแล้วก็มาถึงคิวน้องฟาง
ครับ
ค่ะ
อ่า
มันเกิดอะไรขึ้นครับน้องฟางครับตอนนั้น
คือเฟย์เนี่ยขี้โกงมันจะมีสองสองสองรางใช่ไหม
อืม
เดี๋ยวไม่ใช่
คะ
อืมอืม
แล้วแบบว่าเฟย์เอารางในไง
เฟย์เฟย์ไม่รู้เรื่องด้วย
อ่า
แล้วฟังเอารางนอกการตวัดมันก็ต้องมากกว่าอยู่แล้วมันก็จะโค้งไป
โอ
อ่
้
อะไรอย่างเงี้ย
า
คือจังหวะที่เรากระโดดมันก็จะดึงตัวไป
แล้ว เผอิญว่า พี่ทีมงานเขาติดกล้องไว้ที่ตัวเราอะไรเงี้ยแล้วคือแทนที่มันจะมีจากหมวกใช่ไหมเวลา
ครับ อ๋อ
ครับ
adventure แล้วมันก็มาอย่างเงี้ย
ครับครับครับ
อืม
ชูหน้าไม่ค่ะและทันแล็กซีนไว้กับอก
อยากเห็น
อ๋
ก็
อยากเห็นหน้าไงคะว่าแบบหน้า
อ มาติดไว้ตรงนี้
ติดไว้
พี่ฟางจะแบบ
อ่
เสื้อ
เสีย
า
กับเสื้อ
วแค่ไหน
ไม่อยากเห็นนะอยากเห็นเหนียงหนูใช่ไหม
เลยค่ะ
เออ
เสยมากอ่ะเขาแบบพี่พี่ไม่ติดได้ไหมเขาก็แบบไม่ได้วะ
โอ้ เออ
ครับ
แก้วอ่ะกลัวสุดเลยไปให้ติดแก้วก็ไม่ติดฟังฟังก็จะโดดละไม่โดดได้ไงฟังถอยออกไปอย่างเงี้ยสามรอบอ่ะ
อืม ไม่โดด เออ
จนแบบไปยืนอีกรอบนึงเฮ้ยมันจำได้ว่าเฟย์โดนผลักไงแบบ
เออ ถ้าฉันไม่โดดฉันต้องโดน
โดด
ถ้าก็โดน
ทอทหารอดทนคนนี้แน่เลย
ฉันว่าฉันลง
ต้องโดนแน่
ลงไปเองน่าจะปลอดภัยกว่าแล้วเราเรียน
มากับ
ครับ
เรียนท่าโดดมาแล้วไงก้มคางแล้วก็แบบเก็บมือก่อนอะไรอย่างเงี้ย
เออ ครับอ๋อมันมีท่าด้วย
ก็แบบเออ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 โดดเองก็ได้
ใช่ต้องเก็บ
โดดปั๊บ
อึ้งปักเล้ย
วู
กระแทกเลย
คือแบบกระแทกแต่ว่าเราไม่รู้สึกไงคะคือ
อ๋อมันเป็นอุบัติเหตุอืม
ใช่เป็นอุบัติเหตุ
แบบว่ามันกระแทกมันกระฉุดขึ้นอย่างนี้แล้วก็
อ๋อมันชาชา
อืม
หน้าเราเป็นเด็กนักเรียนดีเด่นไงทำตามคุณครูบอกกึก
ครับ
ครับ
อย่างเงี้ยค่ะ
ก็เลยกระแทกเข้าไปเป็นแผล
แล้วพอ ตอนลงไปก็ไม่รู้สึกเจ็บอะไรค่ะแต่รู้สึกว่าทำไมกล้อง
อ่า
เหงื่อไหล
ตรงเนี้ย
เลือด
มันมีแดงๆมัน
มีแดงๆด้วย
น้ำสนิมหรือน้ำอะไรมันแดงแบบแดงสดแดง
เออ
ครับ
ข้นอ่ะ
อุ้ย
สุขภาพดีมากแดง
น่าจะเอาเฮบูบอยไปด้วยใช่ไหมตอนนั้น
เออ
ไปบริจาคเลือดนะคะ
ไม่แล้วแล้วแล้วเจ้าตัวก็ไม่รู้ด้วยไง
แอบกินแอบกินอย่างงี้
ไม่รู้
ว่าตอนนั้นมีแผลเกิดขึ้น
พอลูบปุ๊บอุ้ยเต็มมือเลยอะไรเงี้ยก็แบบ
ถอดหมวก
เออ
ช็อกอะไรเงี้ยเฟย์ก็วิ่งมา
โอ
ร้องไห้อีกแล้วเหรออะไรเงี้ยบอกว่าขอดูแผลก็ไม่มีใครให้ดู
้ อืม
ครับ
ครับ
ถามว่าต้องเย็บไหมทุกคนก็คงแบบ
เงียบ
เย็บอยู่แล้วแล้วทุกคนก็เงียบ
เนี่ย
อื
ก็เลยรู้แล้วว่ามันต้องแบบน่ะ
มโอ้ถือถือว่าถือว่าเป็นตอนที่ภารกิจสุดโหดจริงๆเจอภารกิจกระโดดแล้วยังต้องเจอภารกิจ
ครับ
ของคุณด้วยนะภารกิจ
นี่ครับผมร่างกายเรียบร้อยแล้วนะครับผมมีภารกิจของหัวใจด้วย
ใช่
ยังไง
นั่นไง
เพราะว่าหนุ่ม
ครับ
อ่า
ป๊อปปี้นะฮะมาเป็นครูฝึกสุดโหดด้วย
เอ
อ่
มันเป็นยัง
อ
า
ไงฮะอาการเป็นไงบ้างครับผม
อาการเป็นยังไง
อาการหมายถึง
คือป๊อปปี้นี้ป๊อปปี้หลายคนคงจำได้นะครับ
อาการตอนนั้นเป็นยังไงพอป๊อปปี้มา
คุณป๊อปปี้นี้คือหนุ่มๆจากเคโอติกเลยนะ
อ่า
อ่า
มาเป็นทหารฝึกให้กับ Faye Fang Kaew ด้วย
ครับ
ค่
ใช่ค่ะ
คือตอนนั้นเนี่ยไม่รู้แล้วว่าใครมาฝึก
ะ
เพราะว่าเราสั่งให้โดนไปหมอบกับพื้นอ่ะ
ใช่ คือตอนนั้นต้องกลิ้งกับพื้นแบบ
แล้วก็ออก กลิ้งกับพื้น
ช่วงกำลังทำโทษอยู่
ประมาณสิบตลบได้อะคือตอนนั้นแบบไม่มีอารมณ์ที่จะแบบเฮ้ย
อืม
เฮ้ยเพื่อนอะไรอ้ย่างเงี้ย
ป๊อปปี เฮ้ยเพื่อนอย่างเงี้ยตอนนั้นรู้สึกแบบหันไปแบบค้อนแบบ
แล้วคือ แล้วคือ
คือ
โกรธ
ได้ยินแล้วว่าอะไรนะ ขอเชิญแบบพลทหารพานุอะไรเงี้ย
พานุ
อ่า
นี่ชื่อคุณคุ้น
เรา
อ่าอ่า
เขาชื่อ
เชื่อคุณแบบต้องมีอะไรแน่ๆ
เออชื่อคุณต้องสัก
ครับ
อะไรเงี้ย
อย่างแล้วก็เดิน
อ่าฮะ
หัน
มาแล้วก็
พานุ
ไปก็แบบ
สิ่งแรกที่เห็นเนี่ยไม่ใช่หน้าค่ะเท้า
มาถึงปั๊บ โอ
ใช่
เดินมาอย่างเงี้
แบบว่า
้
ยระดับสายตาอุ้งเท้าใครเนี่ย
เท้าใคร
เหลือบตามองอะไร
เอ้ย
เอา
เฮ้ยเดี๋ยวมาแบบโหดเลยเหรอ
โหดมาก
โหดเลย
ไม่ไอ้
นี่มัน
ไอ้
ทำดีๆ นี่ไม่ใช่เวทีคอนเสิร์ตนะหัวเราะทำไม
เออ ไอ้ยา
เออ
มาซะเสียงแข็งกันเลยทีเดียวแล้ว
มาขึมเลย
ขึมมาก
คือ Faye Fang Kaew ก็คือนอนหมอบอยู่กับพื้นอยู่
นอนหมอบอยู่เลยค่ะ
โอ้พลทหารพานุนี่ดุมากเลยนะแล้วตอนนี้พลทหารพานุอยู่ในสายกับเราเลยด้วยนะครับเฮ้ย
ค่ะ มาทำไมใครอยากคุยด้วย
เออ
รอเล่น
หัวเราะทำไม
ครับ ขอเสียงปรบมือต้อนรับพลทหารพานุครับตอนนี้อยู่ในสายแล้ว
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับน้องป๊อปปี้ครับ
สวัสดีครับ
ป๊อปปี้ได้ยินสิ่งที่สามสาวเมาส์กันไหมครับ
ได้ยินผมว่าวันนี้เจียวจ้าวมากเลยเทียบกับวันนั้นนะครับ
เอ
เออ
อวันนี้เจียวจ้าวมากนะครับ
วันนั้นนี่จ่อยเลยนะ
รีบสอยเลยถามพลทหารพานุหน่อยน้องป๊อปปี้เป็นยังไงบ้างกับการฝึกทหารให้กับสามสาวครับผม
สนุกครับก็คือได้เหมือนได้ได้แบบแก้แค้นอะทำ
สนุกสนุก
เออ
อะไรมา
ได้แก้แค้นยังไงครับ
ได้แก้แค้นด้วย
ใช่ก่อนหน้านี้อาจจะโดนเขารังแกมาเยอะ
ทำไมครับ
อันนี้เป็นตาเราบ้างแล้วอะไร
อ๋อ ป๊อปปี้แค้นฝังใจใครเหรอครับผม
<laughs> แหมถามนี้
คือแค้น
เออ
ได้ไง
อยากจะเอาคืนใช่ไหม
แบบแค้นเรื่องอะไรแค้นเรื่องอะไ
เอ
อย่าลง
ร
อ
ที่คนอื่น
คุณแก้วถามว่าแค้นเรื่องอะไรถึงเอาคืนได้หนักขนาดนี้แล้วเตรียมเตรียมภารกิจให้เขาทำกันหรือเปล่าครับวันนั้นน่ะ
<laughs>
ก็เตรียมครับก็คือเหมือนว่าก็ได้คุยกับพี่ๆเขาไว้แล้วว่าวันนั้นจะมีการถ่ายทำอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ครับ
ก็เลยพอไปถึงก็เห็นตั้งแต่แรกแล้วว่าตอนตอนรถมาถึงเนี่ยไม่ยอมลงจากรถกัน
อืม
อ่าหนี
ยังไงยังไม่ได้ทา
พี่เขาบอกว่า
คือยังไม่ตื่น
ยังไม่ได้ทาครีมกันแดดเลยแดดร้อนยังไม่ได้โบกครีมหน้ายังสดกันอยู่เลย
โอ้
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับ
บีบีวงบีบีไม่ทาไม่ทันเลย
เออ ครับแล้วไงต่อครับป๊อปปี้ครับ
แล้วก็ก็แอบดูแอบดูเขาฝึกเนี่ยนะครับ ช่วงแรกๆก็ก็เหมือนค่อยๆบิ้วไปเรื่อยๆเสร็จแล้วเริ่มแบบไม่อยู่ในระเบียบแล้วก็เลยต้องโดนทำโทษหน่อย
อืม
อืม
ก็จัดให้ครบครับ ลุกนั่งกลิ้งอะไรเรียบร้อย
อืมแสดงว่าเป็นภารกิจที่น้องป๊อปปี้เขาวางแผนมาเป็นอย่างดีครับคุณตูนครับ
ใช่ อะไรพูดถึงสามสาวอยากจะแก้แค้นอะไรคืนบ้างไหม
โอ้โห
ตอนเนี้ยความรู้สึกตอนเนี้ย
ตอนนี้สามสาวเป็นสายถึกแล้วอะ
แต่
หนูจะทำอะไรได้เหรอคะ
โอ้หนูจะทำอะไรได้ความจริงเราก็ไม่เป็นคน
เออจะทำอะไรได้อ่ะ
เราจะทำอะไรได้
แบบว่า
ไม่เจ้าคิดเจ้า
ไม่เจ้าคิดเจ้าแค้
เอ
แค้น
น
โอ
อ
้
นะครับอุ้ยเนี่ยนี่ไม่ต้องคิดต้องแค้นแต่ดูครับป๊อปปี้นี่ดูมีความสุขนะฝึกไปแล้วหน้ายิ้มไปด้วยมันเกิดอะไรขึ้นคำถามของน้องทางบ้านมาด่วนเลยตอนนี้ครับเขาถามว่าหนุ่มป๊อปปี้เนี่ยมีสถานะเป็นคู่จิ้นในอดีตนะครับแล้วมีโอกาสที่เฟย์กับน้องป๊อปปี้เนี่ยจะ
ไม่ใช่แฟน
ฟาง
อ๋อ
ไม่ใช่
ฟางครับ
ครับผมขอบคุณนะ
ฟางฟางกับป๊อปปี้ครับผม
น้องตั้งใจฟังอยู่ตั้งใจฟังอยู่นี่ไงคู่จิ้นครับ
ตั้งใจค่ะทุกทุกคำเลย
ฟังอยู่ตลอดค่ะฟังอยู่ตลอด
คือเขาบอกว่าน้องฟางเนี่ยจะกลับไปมีโอกาสเป็นคู่จิ้นกับน้องป๊อปปี้ได้อีกหรือเปล่าเอ
อ่า
อ๋อ
อ
เอออันนี้ต้องบอกว่าคู่จิ้นเนี่ยมันมาจากแฟนๆมันก็อยู่อยู่ที่แฟนๆว่าอยากจะให้
ครับ
อืม
แบบกลับมาจิ้นกันอีกหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อืม
อ่า
ค่ะ
ใช่เพราะว่าตอนนั้นก็คือมีกระแสของคนนี้เขาเวลาอยู่ด้วยกันเวลาทำ M เอ็ม วี
อ่า
มันน่ารักไง
ครับ
และแฟนคลับเห็นก็เลยอยากจะเห็นน้องฟางกับน้องป๊อปปี้เป็นคู่จิ้นกันอีกครั้งป๊อปปี้ครับโอเคหรือเปล่าครับ
เอ่ออันนี้อันนี้คงต้องถามฟางครับว่าวันนั้นรู้สึกจะโดนบ่นไปเยอะมาก
อืมป๊อปปี้รีบโยนมาฝั่งนี้เลยทีเดียว
รีบโยน
กลับมาฝั่งสาว
เออแต่จริงๆป๊อปปี้เป็นพลทหารนะพลทหารพานุต้องตอบได้นะ
อ่า
ถ้าเกิดเป็นคู่จิ้นอีกครั้งหนึ่งครับแฟนๆเขาขอมาเลยครับได้หรือเปล่าครับ
คนทหารต้องชัดเจนนะคะ
พลทหารครับ
ก็ต้องได้ก็ต้องได้อยู่แล้วครับเพราะว่าก่อนหน้านี้คือตอนที่คางแตกเนี้ยก็ไปไปเยี่ยมฟางที่บ้านด้วยแล้วก็ได้แบบ
อาย
อ๋
ๆโอ
า
อรีบเอา
้
เงี้ยแล้วก็
หน้าเลยนะ
โอ้ชอบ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 
ใช่ก็มีแบบแฟนๆเขาก็เข้ามาเขียนเยอะมากเลยก็แบบ
ดู เออ
ดีใจที่ยังแบบจำกันได้อะไรอย่างนี้ด้วย
อุ้ยฟิ
ครับ
ครับ
นมากเลยตอนนี้ เอ็ม ซี ดองฟินมากๆเลย
พี่โด่งจะไปฟินอะไรเองครับเนี่ย
แค่ คือแค่เห็นป๊อปปี้กับน้องฟางคุยกันเนี่ยผมก็มีความสุขแล้วอ่ะแล้วนี่เขาเฉลยเองเลยนะว่าไปเยี่ยมน้องฟางถึงที่บ้านเลย
เอ็มซีเดิม
อืม
อ่ะ อืมคุณพ่อเป็นไงบ้างครับทำอาหารต้อนรับเหมือนเดิม
อืม คือมานี่คือแบบว่า
ใช่ไหมเพราะว่าบ้านเขาจะมีอาหารอาหารกินเยอะมากตู้เย็นนี่ขนมเต็มไปหมด
โอ้ ครับ
ตอน
มานี่คือกลัวบอกว่าคุณพ่ออย่าดูกามิติดมัน เพราะว่าถ้าดูเนี่ยจะเกลียดป๊อปปี้จะกลายเป็นเกลียดมาก
เออ อื
โอ
ม้
ย
เพราะว่า
งานนี้โอ้โห
มาก
วันนั้นวันนั้นพรางตัววันนั้นพรางตัว
น่าดูมากสิบสี่กุมภาพันธ์เนี้ยได้ดูแน่นอนกับตอนนี้ด้วยทอทหารเนี่ยทหารที่รักอะไรของเขาเนี่ยใช่ไหมครับ
อ่า
อะไรของเขา
ทานเลยนะ
เออทหารเรือที่รัก
ทหารเรือที่รักค่ะ
เอาถามป๊อปปี้หน่อยดีกว่าถ้าเกิดสมมุติว่าแฟนๆตอนนี้ดูรายการอยู่คงคิดถึงหนุ่มเคโอติกกันนะครับแล้วก็คิดถึงป๊อปปี้เนี่ยจะตามผลงานของป๊อปปี้ได้ที่ไหนบ้างครับ
ครับ อืม
อ๋อครับก็ Instagram ได้ครับ Pop with a P นะครับแล้วก็ตอนนี้ผมก็เปิดโรงเรียนดนตรีอยู่ที่ทองหล่อ
อืม อ่า
ชื่อ Adlib Studio ครับยังไงก็มีร้านกาแฟข้างหน้าด้วยอะไรด้วยก็ยังไงว่างๆก็แวะเข้ามานั่งทานกาแฟนั่งเล่นคุยกันได้
ครับ วันนี้แบบครบวงจรเลยใช่ไหมครับ
ครับ
ครบวงจรมีทั้งร้านกาแฟมีทั้งแบบว่าโรงเรียนดนตรีโรง่เรียนดนตรีนี่
ใช
ใช่
คือสอนร้องเพลงสอนเล่นดนตรีอย่างเงี้ยอะไรใช่ไหมครับ
สอนหมดเลยครับเต้นร้องเพลงศิลปะอะไรอย่างเงี้ย
เห็นป๊อปปี้ไปช่วยถูพื้นอยู่ด้วยนะคะ
อ๋อ ป๊อปปี้เป็นภารโรงอยู่ที่นั่นเหรอครับ
อ๋อ
ใช่ครับใช่
โอ้
สารห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะสารห้อง
แต่ว่าจ้างพิเศษ
ไม่ไม่ใช่ใช่ไหมเออนะครับก็ยัง
น้ำ
ครับ
ไงไปดูกันได้ครับรวมไปถึงตาม ไอ จี ของน้องป๊อปปี้ได้นี่ก็เป็นความน่ารักสดใสครับเขาจะเป็นคู่จิ้นกันอีกหรือเปล่าพี่โด่งว่าแฟนๆลุ้นกันเองดีกว่าเออ
อ่า แต่ว่าวันนี้ขอบคุณด้วยละกันนะครับกับป๊อปปี้นะครับ
ครับ เอาละครับไหนๆก็พูดถึงป๊อปปี้ไปแล้วกลับมาที่งานเพลงของเขาหน่อยดีกว่าที่เราได้ฟังไปเมื่อสักครู่นี้ครับกับ
ครับ มา
ค่ะ
เพลงฝึกกับพี่ได้ไหมนะครับเพลงนี้
เป็นซิงเกิลพิเศษ
เป็นเพลงพิเศษสำหรับตอนนี้เลยเพลงนี้
ค่ะ
ความหมายมันเป็นยังไงบ้างครับ
อืมก็ตามที่แบบว่าเป็นตอนของเราเลยนะคะเกี่ยวกับ
ใช่ค่ะ
อืม
ทหารอะไรเงี้ยค่ะ
ก็ไปฝึกแล้วก็เพลงนี้เนี่ยเป็นเพลงเก่าของพี่สอนรามที่เคยร้องไว้แล้วก็ทาง่
ใช
อืม
พี่พี่ทีมงานเห็นว่ามันเข้ากับเนื้อหาแล้วก็อยากให้มีเพลงที่เฉพาะของตอนทหารเรือที่รักอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
ใช่
เออ
เลยก็เลยเลือกเพลงนี้มาแล้วก็เลยมีการปรับเนื้อนิดหน่อยแล้ว
ค่ะ
ครับ
ก็ไปร้องค่ะใช่
เอ้ยแต่แต่พอเป็นสามสาว Faye Fang Kaew ร้องมันออกแนวแบบน่ารักน่ารักอย่างเงี้ยตอนสมัยพี่หนุ่มร้องเนี่ยผมก็ฟังแต่ฟังแบบผ่านๆแต่พอ
น่ารักน่ารัก
Faye Fang Kaew ร้องนะเฮ้ยมันอยากจะฟังแบบทุกวันเนี่ยเออพี่
อ่า
โอ้
ไม่ใช่เพลงนี้ของพี่หนุ่มไม่ดัง
คือแขกรับเชิญผู้ชายมาพี่โยนให้พวกผมสาวๆมาพี่รับคนเดียวเลย
ครับ ไม่ใช่คือเพลงพี่หนุ่มสอนรามมันมีดังหลายเพลงไงมามา
เออ
ค่ะ
มาจุบทีนึงถูกร้อง I love you too เนี่ยอย่างเงี้ยผมฟังตลอดแต่เนี่ยเพลงทหารของเขาเนี่ยพอ
ครับ
Faye Fang Kaew ร้องมันเพราะขึ้นมันดูน่ารักอะไรเงี้ย
เออ
ก็ฟังแบบเต็มๆได้นะคะ
เออ ค่ะ ความจริงแล้วมันเป็นแบบว่าเป็น
อืม
special version ด้วยเพราะ
เป็น
ใช่
ว่ามีคนมา
special
featuring ด้วย
อายา
อ่า
วันนี้วันนี้
วันนี้มี featuring ด้วย
วันนี้
วันนี้ไม่ใช่
ไม่ใช่ค่ะ
วันนี้จะปล่อย
<laughs> วันนี้
audio
ใช่ต้อง audio ค่ะ
เออ
ตกใจวันนี้มี featuring ด้วย
นึกว่าจะ วันนี้นึกว่าจะมาด้วย
ได้ข่าวเมื่อกี้เพิ่งร้องเสร็จไปนะพี่
วันนี้จะจะปล่อย
จะมา featuring ตอนไหน
ครับ
audio นะคะ
อ่า
อืม
ทาง
เออ
ใน We Love Kamikaze ค่ะ
เอ่อ We Love Kamikaze ค่ะ YouTube
ใน YouTube ค่ะ
อ๋อเอาละครับหนึ่งเพลงนี้ผมว่าหลายคนก็คงจะได้ฟังไปแล้วเมื่อสักครู่นี้ครับแต่ตอนนี้เรามี
Channel
spot นะครับกับตอนใหม่ล่าสุดนะครับกับกามิติดมันทหารเรือที่รักจะเป็นยังไงสนุกสนานและโหดขนาดไหนไปชมพร้อมกันเลย
อืม
ถ้าคุณยังคิดถึงคู่จิ้นคู่นี้ เอ๊ะ หรือว่าคู่นี้อ่าแล้วคู่นี้ล่ะ
เธอทำให้ฉันได้เจอ
วาเลนไทน์ปีนี้พวกเขาจะกลับมาสานตำนานรักครั้งใหม่ในแบบรักติดมัน พร้อมเพื่อนก่อการรักติดมัน เฟและแก้วในอามิติดมัน ตอนทหารเรือที่รั
ไปฝึกกับพี่
ก
ได้ไหมฝึกให้หัวใจเรามันเต้นพร้อมกัน
ทำไม่ทำไม่ทำก็เดินออกไปเลย
เฮ้ย
โอ้เจ๋งมาก
โด่งอ่ะ
สงสาร
มันผมดูซีรีส์อ่ะ
เออ
แล้วหน้าป๊อปปี้แบบ
โหดมาก
ไม่เราคือเห็นเห็นนี่แค่แบบ teaser นะแค่ spot นะเห็นน้องปางแล้วแบบน่าสงสารยังไง
ครับ
ผมพูดว่าอะไรนะ
ไม่รู้อะ
น้ำตาไหลทุกช็อตเลย
อยากจะไป
ถ้าหมดดึกก็ไม่เลย
เออ
ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ได้ป๊อปปี้น่าจะพูดมาว่าถ้าทำไม่ได้อะคุณเธอก็ออกไปเลย
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว ออกไปเลยเออ
ใช
แล้วตอนนั้นร้องไห้ไหมฮะ
่
ตอบโต้ได้ไหมฟางไม่ตอบโต้
ไม่ได้คือ คือเขามาในฐานะครูฝึกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
เราก็จะไปเถียงก็ไม่ได้ เราก็พยายามที่จะแบบ อืม เรามาในตัวแทนของวง Faye Fang Kaew ก็ไม่อยากทำให้ค่ายเสียชื่อเสียงเป็นเด็กก้าวร้าวก็แบบ
ครับ ดูมือด้วยนะครับคุณผู้ชมดูมือด้วยนะครับ
ก็เลยแบบว่า
ใจเย็นครับใจเย็นครับใจเย็นครับ
ดูมือด้วยนะครับ
เลือดออกเลือดออก
ระหว่างที่ฟางพูดอยู่
ก็เลยแบบ
โอ้โห
เนี่ยเดี๋ยวพี่โด่งทำอย่าง
นิ้วจิกมาถึงข้างหลังแล้ว
นิ้วจิกนิ้วจิก
นี้เลย
ล่ะ
ไม่อยากเป็นเด็ก
นิ้วจิก
พี่โดอันนี้เยอะไปพี่เยอะไป
ก้าวร้าวก็เลยแบบ ไม่ไม่เถียงดีกว่าแบบเดินออกเลยดีกว่าอะไรเงี้ย
นี่ไงพี่ ใช่
ซึ่งณตอนที่พี่ฟางเดินออกเฟยกับแก้วหันมาโอ้โหลุงนี้
อ๋อ
โอ้โหลุงนี้เดิน
เดินออกบ้างดีกว่า
ลุงนี้น่าจะเฮ้ยเรียกเพื่อนด้วย
คือ พวกเราทำไปแล้วไงคะให้ลอดลวดหนามอ่ะแล้วพอถึงตาพี่
เออ
ใช่
ฟางแล้วพี่ฟางก็แบบมีการปะทะคารมกันเฟยก็แบบ
ใช่
ไม่บอกกันก่อนเลย
อ๋อก็ปล่อยให้เราคลานิไปอะไร
เข น
โอ้โหต้องบอกว่าเป็นตอนที่น่าดูมากๆ
อย่างงี้
ครับ
เลยนะเห็นสปอตแล้วหลายคนต้องรอดูนะครับวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์นี้มันเป็นวันแห่งความรักด้วยนะเนี่ย
ค่ะ
อืม
ค่ะ
แล้วมาเจอทหารที่ต้องมาฝึกน้องน้องฟางน้องเฟย์น้องแก้วอย่างเงี้ยจะสนุกแค่ไหนรอติดตามแต่ว่าตอนนี้ช่วงหน้าเราจะมีเกมให้สามสาว
อ้อ
ครับ
เล่นกันจับฉลากเลือกเกมใน Play Store ก่อนเลยว่า
โอ้หล่าล่
มาเลย
ว่าจะโหดเหมือนทหารหรือเปล่าเอ
า
อุ้ยครับผมผมว่าบทลงโทษโหดกว่าเยอะ
อ
ฉันว่าต้องมีอะไร
ครับพี่
บทลงโทษคืออะไรอ่ะ
ล้วงเลย บทลงโทษก็คือ
อันอันนี้มีเพื่อนๆน้องๆในกลุ่มบอกมายัง
บทลงโทษผมบอกเลยนะกามิกาเซ่ newcomer มารายการนี้จากผู้ชายแมนๆร้องกรี๊ดมาแล้วเอ
ครับ เออ
อ๋อ
อ
ไทม์ไทยที่ว่าแน่
ครับ
ร้องไปแล้ว
ไทม์ไทยที่ว่าแน่ยังแพ้กล่อง Play Store ครับจับ
อ๋อ
ทำไทย
สั่นอย่างนี้เลย
ทำไทยมันกลัวตุ๊กตาเด็ก
กล่องเพลโซ
อ่ะน้องแก้วจับมาหนึ่งเกม
อ่ะเอาเลยครับ
มีอะไรที่เราทำไม่ได้อยู่แล้วค่ะ
เออไอ้นี่เป็นเกมครับยังไม่มีบทลงโทษอะไร
อันนี้ไงคะ
ยัง
จับแล้วเริ่มก่อนเลยนะ
ที่ทำไม่ได้
เอาละครับจับมาเกมที่ได้เล่นก็คือเกมนี้
อะ อ๋อนี่คือเล่นแต่ละคนเหรอ
อ่าเล่นด้วยกันเลย
เอาไม่ได้เล่นรวม
เกมเดียว
เล่นด้วย
กันเหรอ
เลยครับ
เล่นด้วยกันสาม
กัน
แก้ว
ฝาก
คน
ฮะนี่งมเข็มมาฮะเนี่ย
ความหวังไว้กับแก้วค่ะ
มาครับฐานเรือ
อะไรเอ่ย
ไม่ดีก็ใส่กลับเข้าไปค่ะ
ที่รักเปล่า เกมที่เล่นคือ อะไรครับอ่านเลย
อะไรอ่ะจอมยุทธดับเทียน
จอมยุทธดับเทียนเย้
จอมยุทธดับเทียนอีกแล้วช่วงหน้านะครับเราจะมาดูนะครับว่าสามสาว
อีกแล้วอ่ะ
Faye Fang Kaew เนี่ยเขาจะดับเทียนด้วยอวัยวะส่วนไหนอ่าเฮ้ยนี่เรื่องจริงนะอาจจะมีขนตาอาจจะมีริมฝีปากอาจจะมีจมูกก็ได้
ไว้ จริงเหรอ โห
เดี๋ยว
ครับ
หูอะไรเงี้ย
ช่วงหน้ามาดูกันหูก็ดับเทียนได้ครับ
หูหูบ้านคุณดับเทียนได้เนี่ย
เป่าเลยครับ กระพือไง
เออช่วงหน้ากลับมาสนุกกันครับแต่ว่าตอนนี้หนึ่งเพลงนี้ที่แฟนๆคงอยากจะดูมากๆแล้วขนาดพี่โด่งเองนะครับดูเพลงนี้ทีไรผมอยากจะยิ้มมากเลยอยากจะยิ้มแล้วก็ส่งความรักดีๆแบบนี้
อ๋อ ได้ได้ได้
ยิ้มเลยพี่
ให้กับทุกๆคนครับกับเพลงใช่เธอซึ่งเพลงนี้ป๊อปปี้กับฟางเขาร้องไว้ด้วยอ๋อ
ครับ
น่ารักขนาดไหนไปชมพร้อมกันเลยครับ
ไปเลยครับ
ไปเลยครับ